สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อัญญารับที่แทนพี่เอนะคะ ซึ่งที่ชักพี่เอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมร้านกาแฟของท่านสสวิทยาบุรณศิริกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อัญญาพามาที่อามาทิซิโมคาเฟ่นะคะซึ่งอยู่ทางด้านหลังของ Paradise Park แห่งนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะตกแต่งได้เก๋มากๆและดูสบายตามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ร้านนี้มีให้เลือกวิธีการชงกาแฟด้วยค่ะ
Every time I really want is you. Yes, always. Wait, how much do I have to do it for you? Do you understand? Love, hey, love makes you high. Said love, everybody makes you love. High, high, high. 그대가 나를 원한다면 그대가 나를 원한다면 Yes, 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 I'm good. Hey, one, two, tell me how much.
ก่อนอื่นต้องขอเชิญเจ้าของร้านมาคุยกับเราก่อนนะคะ คุณพิริยรัตน์จิรสินกิติ หรือคุณทิพย์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Amatissimo Cafe นะครับ
ค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้ตกแต่งได้เก๋มากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับเป็นสไตล์ที่ชอบมากเลยก็เลยทำแบบนี้ครับ
ค่ะ และมีอีกเรื่องนึงค่ะอามาทิซิโมเนี่ยมีที่มาหรือเปล่าคะ
ครับ Amatissimo เนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับแปลว่าความรักสิ่งที่เรารักหรือว่า beloved นั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือทำในสิ่งที่เรารัก
ค่ะ แล้ววันนี้คุณทิพย์มีอะไรให้อัญญาได้ชิมบ้างไหมคะ
โอ้วันนี้เรามีกาแฟหลากหลายตัวให้ชิมนะครับขอเชิญน้องธัญญานั่งก่อนเลยนะครับ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอถามคุณทิพย์ก่อนนะคะ ว่าที่ร้านอามาทิซิโมแห่งนี้อะค่ะ มีวิธีการเลือกชงกาแฟด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็เราจะมีวิธีการให้ดื่มกาแฟหลายๆวิธีนะครับหลักๆเลยก็จะเป็น
ค่ะ
espresso machine ครับก็จะเป็นกาแฟตัวนี้ที่ทำออกมาให้น้องอัญญาได้ดูนะครับก็คือจะเป็นลาเต้หรือคาปูชิโน่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ส่วนวิธีการอื่นเนี่ยก็จะเป็นไซฟอนนะครับก็จะเป็นไซฟอนไซฟอนก็คือการใช้แรงดันน้ำต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ขึ้นไป ต้มกาแฟตรงนี้แล้วก็กรองกลับลงมา
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จะได้รสชาติกาแฟที่เข้มข้นขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟดำ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นวิธีการ drip นะครับการ drip ก็คือการสกัดเป็นกาแฟดำเหมือนกันแต่รสชาติจะอ่อนกว่าจะ นุ่มแล้วก็ทานง่ายกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่นี่ใช้กาแฟของที่ไหนอะคะ
ที่นี่ของทางร้านเราเองเนี่ยสำหรับเอสเปรสโซ่เนี่ย
ค่ะ
เราจะ blend ขึ้นมาเองเป็นกาแฟนำเข้าทั้งหมด3ตัวแล้วเอามาผสมกัน ครับแล้ว
นำเข้าจากที่ไหนเอ่ย
ก็จะมีโคลอมเบียมีเอธิโอเปียแล้วก็มีเคนยา
โอ้โห มาไกลนะคะเนี่ยจากแอฟริกาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอีกเรื่องนึงคือร้านนี้เปิดมานานยังอะคะ
ตอนนี้เปิดได้มาประมาณ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วขายดีไหม
ครับ ก็เรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่ากำลังเป็นช่วง เริ่มต้น ครับ
แต่อัญญาเชื่อนะคะว่าร้านนี้ขายดีมากๆแน่ๆเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะและนอกจากกาแฟแล้วเนี่ยยังจะมีเมนูอะไรที่แนะนำหรือเปล่าคะ
ครับก็จะมีเป็นในส่วนของขนมเบเกอรี่นะครับที่ทางร้านทำเองทุกอย่างใส่ใจทุกขั้นตอนครับก็จะมีครัวซองหรือว่ามีเป็นพวกทาร์ตเป็นพวกของคาวก็จะเป็นคีชอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหอัญญาเห็นแล้วล่ะก่อนเข้ามาแอบน้ำลายสอนิดนึงแล้วอยากจะกินมากๆเลยแล้วสูตรเด็ดของกาแฟที่นี่อะคะที่เด็ดของร้านเลยอะค่ะ
ที่เด็ดของร้านเลยจริงๆก็จะเป็นตัวเอสเปรสโซ่นะครับเพราะว่าทางร้านอย่างที่บอกคือจะเป็นของร้านเราเองจะผสมเป็นสูตรของสูตรร้านเราเองแล้วก็เมนูที่แนะนำเลยก็จะเป็นลาเต้
ค่ะ
ครับ
แต่ดูจากกาแฟแล้วดูน่ากินแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณพีชฝากอะไรถึงทางบ้านบ้างค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ร้านนะครับจะตั้งอยู่ด้านหลังพาราไดซ์พาร์คนะครับ สังเกตง่ายๆคือร้านที่มีต้นไม้หน้าร้านเยอะๆนะครับแล้วก็อยากจะฝากให้คนที่ชื่นชอบ ดื่มกาแฟก็มาแวะชิมกันได้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้อัญญาขอขอบคุณคุณพีทมากนะคะที่สละเวลาให้ได้สัมภาษณ์
ด้วยความยินดีครับ
และทางรายการนะขอมอบชุด gift set นะคะชุดตรวจสุขภาพภายในช่องปากจากดร.ฟิลิปและน้ำดื่มพลินค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับกาแฟหอมๆและบรรยากาศเก๋ๆในร้านนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาแล้วก็สามารถมาได้ที่ Amatissimo Cafe นะคะซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของ Paradise Park ค่ะหรือถ้ามาไม่ถูกนะคะสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคาร์เนชั่นนมข้นหวานและนมจืดนะคะที่ใช้ปรุงอาหารและเครื่องดื่มและ gift set ชุดดูแลสุขภาพในช่องปากนะคะของดร.ฟิลิปและน้ำดื่มพลินค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของอัญญาแล้วนะคะอัญญาขอคืนช่วงต่อไปกับพี่โสรับหน้าที่ต่อค่ะส่วนอัญญาจะไปขอจิบกาแฟและทานขนมต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอลาและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับพบกับผมนะครับสานันมาลีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้าน Barista Society นี่เองนะครับร้านนี้นะครับเด่นมากนะครับอยู่ในซอยวิภาวดี 16 นี่เองครับหรือว่าซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะมาแนะนำวิธีการชงกาแฟดีๆนะครับแบบที่ว่า ผมก็เชื่อว่าใครๆก็สามารถชงกาแฟดื่มเองได้ที่บ้านแบบอร่อยด้วยนะครับด้วยวิธีการชงแบบนี้นะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับสำหรับวิธีการชงแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับเคยสัมผัสวิธีการชงแบบนี้มาบ้างนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่า French press นั่นเองนะครับเป็นวิธีการชงกาแฟที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตการชงกาแฟให้ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสกับกลิ่นนะของกาแฟจริง ๆ เลยนะครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มเลยแล้วกันครับ ผมจะใช้ตัว French press ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติมันจะเป็นแบบ double wall นะฮะก็จะมี 2 ชั้น สามารถจับแบบได้ง่ายนะฮะ แล้วก็กระทัดรัดดีนะครับ โอเค เริ่มเลยละกันครับ ผมจะใช้กาแฟ วันนี้ผมมีกาแฟ ที่ดีมากนะครับ เพิ่งคั่วมา เป็นอาราบิก้า 100%นะครับเนี่ยถ้ากล้องเนี่ยได้สัมผัสกลิ่นได้ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องแบบอิจฉาผมแน่ๆเลยนะครับ ผมจะใช้กาแฟ 30 กรัมนะครับ ขอชั่งนิดนึงนะครับ ใส่อุปกรณ์นะครับกาแฟที่นำมาใช้วันนี้นะครับ ก็จะคั่วระดับปานกลางนะครับ ไม่เข้มมากนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติของกาแฟที่แท้จริงนะครับ ซึ่งกาแฟตัวนี้นะครับปลูกในระดับความสูง 1,350 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ เป็นกาแฟไทยนี่เองนะครับ ลงไป 30 กรัมนะครับ 30 กรัมก็ประมาณ 3 ช้อนนะครับได้นะครับโอเค ซึ่งวิธีการชงแบบนี้นะครับผมว่ามันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถชงดื่มเองภายในบ้านได้นะครับ จากนั้นก็นำไปบดนะครับ โอเคครับ หลังจากบดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ผงกาแฟ อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีความซุยพอสมควรนะฮะ สังเกตจากระดับความหยาบของละเอียดของผงกาแฟที่เราบดนะครับ ก็อยู่ประมาณลักษณะคล้ายๆน้ำตาลทรายนะฮะก็จะค่อนข้างหยาบนะครับ ถ้าเทียบเบอร์ก็ประมาณเบอร์ 8 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเท ลงไปที่ตัว French press นะครับ ลงไปนี่นะครับ โอเคครับ ได้นะครับ พยายามปรับให้ผิวหน้าสัมผัสเท่ากันนิดนึง ขั้นตอนต่อไปก็ เทน้ำร้อนลงไปนะครับ เห็นไหมครับกลิ่นก็จะออกบนนิดนึงนะครับ โอเค เพื่อให้น้ำร้อนเนี่ย เข้าไปทั่วผงกาแฟนะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการชงประมาณ 3 นาที นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งมีความละเอียดมากๆนะครับผงกาแฟไม่สามารถจะผ่านทะลุชั้นตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะ กดลงไป นะครับ กดลงไปเบาๆนะฮะไม่ต้องแรงมากนะครับ แค่ให้ตัว ผงกาแฟแช่สกัดในน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้3 นาที โอเคครับ เห็นไหมล่ะครับว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกดตัวฟิลเตอร์ลงไปแล้วนะครับ เราจะค่อยๆกดนะฮะเบาๆนะฮะอย่าแรงนะครับ ช้าๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ผงกาแฟที่อยู่ด้านล่างมันอาจจะหลุดตามขอบตัวฟิลเตอร์ขึ้นมาได้นะฮะเราจะใช้เวลากด ที่ประมาณสัก 20 วินาทีนะค่อยๆกดเบาๆนะฮะสีสวยนะฮะอันนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นออกมาแล้วนะครับ อยากให้ได้ลองชิมกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย ถ้าสนใจวิธีการชงแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการชงที่เราสามารถดื่มชงแล้วดื่มเองภายในบ้านได้ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้เองไม่ยากเลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้จากนั้นก็แบ่งใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ รินไป นะครับรุ่นนี้ดีอย่างนะฮะเขาจะมีตัวที่จับกันร้อนนะฮะซึ่งตัวคุณสมบัตินี้ก็ ตัว double wall เองก็สามารถช่วยจะลดความร้อนได้นะครับ โอเคไหมฮะกลิ่นออกมาแล้วครับหอมมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับดื่มตอนเช้าๆสายๆก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นแล้วก็รินเสิร์ฟได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ หอมมากครับ ตื่นเลยครับสดชื่นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามทำไมต้องดื่มแล้วมีเสียงดังแบบนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นวิธีการ test กาแฟเป็นการ slurp นะครับเพื่อเป็นการสเปรย์เอาตัวน้ำกาแฟเข้าไป ในปากเราเนี่ยคือให้กระจายไปทั่วนะครับเพื่อให้ต่อมรับรสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มขมของเราได้สัมผัสกับรสชาติของกาแฟที่ได้นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีกลิ่นนะฮะซึ่งขึ้นไปในจมูกนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า nose นั่นเองนะครับเป็น taste หนึ่งนะที่รสชาติที่ดีนะครับของกาแฟก็เป็นวิธีการ taste อีกวิธีการหนึ่งนะครับจากนี้ก็เสร็จแล้วครับวิธีการชงแบบนี้เป็นวิธีการชงที่ง่ายมากๆเลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ หาซื้ออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเอาไปชงดื่มเองภายในบ้านได้ง่ายๆเลยนะครับ